เหตุการณ์ใหญ่ค่ะเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะคะหลายคนบอกเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆจังเลยมันคุ้นๆจังเลยในเหตุการณ์นี้ก็คือหนึ่งละมีเสี่ยเจ้าของห้องเย็นนะคะที่เขาทำห้องเย็นแล้วก็มีการขายเนื้อหมูด้วยแต่ก็ได้รับแจ้งมาว่าเขานำเนื้อหมูเถื่อนจากนอกประเทศเข้ามาแบบลักลอบทีนี้เจ้าหน้าที่ด่านกักสัตว์เพชรบูรณ์เขาก็เข้าไปตรวจแล้วก็มีตำรวจไปด้วยแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังเจรจาพูดคุยกันอยู่นั้นเสี่ยเจ้าของห้องเย็นลั่นไกใส่เจ้าหน้าที่เสียชีวิตเลยนะคะ
ครับ
นี่ตอนห้าโมงเย็นวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ คนก่อเหตุชื่อเสี่ยนุหรือนายอนุสรณ์ดอนสวรรค์นะคะอายุห้าสิบเจ็ดปีเอาปืนเก้ามมยิงหัวหน้าด่านกักสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ตายค่ะชื่อคุณสราวุธประจวงกระสุนเนี่ยเข้าที่แขนลำตัวขากรรไกรซ้าย
อืม
รวมทั้งหมดห้านัดนะคะเสียชีวิตคาที่เลยแล้วก็มีอีกคนนึงเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บไปด้วยชื่อนายพงษ์พันษาศรีสุวรรณถูกยิงเข้าที่เอวซ้ายนะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะบ้านพักที่มีการปรับปรุงเป็นห้องแช่เย็นแล้วก็เตรียมพื้นที่สร้างเป็นโรงฆ่าสัตว์ด้วยอยู่ที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นายนุคนนี้ก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะคะก็ถูกนำส่งโรงพักไป ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้นะคะก็พบว่าเขาถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.บ้านกลางมีทนายความมาดำเนินคดีดำเนินการทางคดีให้
ครับ อา
ส่วนตำรวจเนี่ยจะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
อา คือหมูที่เอามาเนี่ยเป็น เป็นหมูจากจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
นะฮะ อยู่นอกพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็เอามาขายที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ มาจากนครปฐมเนี่ย แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม แต่ว่าเนี่ยทางผู้ตายเขาไปตรวจใช่ไหม
ตามหน้าที่ของเขานะคะคือเห็นว่าตอนเช้าเนี่ยเข้าไปทีหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับออกไปตอนบ่ายกลับเข้าไปใหม่
อืม ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปขอหลักฐานอะไรต่างๆแสดงที่มาของเนื้อหมูแต่เขาไม่มีแสดงให้ดูก็แจ้งข้อหาจำหน่ายเนื้อสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมควบคุมโรคโทษก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะตอนนั้นก็ยินยอมเปรียบเทียบปรับ สองหมื่นห้าพัน เจ้าหน้าที่ก็ทำการเปรียบเทียบปรับอยู่ปรากฏว่า ตอนที่ทางคุณสราวุธแล้วก็คุณพลพันษาคุณพงพันธาคนเจ็บและคนตายเนี่ยเดินไปตรวจที่ตู้แช่เสียงปืนก็ดังขึ้นมา สี่ห้า นัดนะคะในนุคนนั้นนะคะลั่นไกใส่ไปแล้วหลังจากนั้นก็มอบตัวเลยทันทีนะเพราะอย่างที่บอกก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยแล้วมีคลิปช่วงที่เขากำลังเจรจาแล้วก็ช่วงของการเกิดเหตุตรงนี้ด้วยนะคะดูหน่อยค่ะ
ครับ อืม
เนี่ยไป มันจะมีหมดครับ ก็ผมยอมรับ เอามากินเป็นขนาดนี้มาเป็นตันๆมันไม่ใช่เอามากิน แล้วพี่รู้เปล่าว่าผมเลี้ยงคนมา อ้าวรู้พี่แต่ทีเนี้ยพี่เอามาเยอะพี่ก็ต้องทำไปย้ายพี่ต้องมีแหล่งที่มาของเนื้อเนื้อพี่มาจากไหนอ้าว มาจากนครปฐม เอามาจากไหนเอามาแสดงให้ผมดูดิมา มีไหมหลักฐาน หลักฐานไม่มีแล้วจะมาเถียง คุณก็ผิดแล้ว ผมพูดด้วยเหตุผลนะเนี่ย
นี่ก่อนที่จะมีการลั่นไกนะคุณผู้ชมคะประโยคนึงของเสี่ยนุ
ครับ
รู้ไหมผมเสียไปเท่าไหร่
อืม
เออหมายถึงอะไรนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โพสต์เลยนะคะโดยเป็นการโพสต์ไว้อาลัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วก็กำชับให้อธิบดีกรมปศุสัตว์ดูแลเยียวยาครอบครัวและบุตรอย่างเต็มที่เบื้องต้นมอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งแสน บาทนะคะส่วนคนบาดเจ็บก็รักษาแล้วก็เยียวยาด้วยเช่นเดียวกันแต่ทีนี้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะผมออกคำสั่งให้ปศุสัตว์ทุกจังหวัดตรวจห้องเย็นทั่วประเทศขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่ผู้การตำรวจแต่ละจังหวัดให้ร่วมมือดำเนินการเต็มที่ประสานไปยังทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลให้กำชับผู้การจังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะเพราะทราบข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ตามด่านกักกันตามแนวชายแดนหลายแห่งถูกข่มขู่เอาชีวิตโดยเฉพาะทางด่านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็มีการกวาดล้างเรื่องของเนื้อนำเข้าผิดกฎหมายเรื่องมาเฟียตู้แช่อะไรแบบนี้อย่างเต็มที่เลยก็เลยกลายเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ถูกยิงเสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยหรือไม่นะคะกวาดล้างไง ซึ่งทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบอกว่าจากนี้ไปเดี๋ยวกระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์จะปฏิบัติการเชิงรุกให้มากยิ่งขึ้นจะกวาดล้างขบวนการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตรผิดกฎหมายอย่างเข้มข้นและให้สิ้นซากโดยจะเร่งรัดดำเนินการให้เสร็จภายในแปดวันนะคะสำหรับกรณีการเยียวยาครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตก็จะได้รับสิทธิ์ตามที่ได้นะคะบุตรเนี่ยจะได้รับการส่งเสียให้ศึกษาจบจนจบปริญญาตรีส่วนเรื่องคดีความก็จะเร่งรัดดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะยังได้ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในฐานะที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายด้านปศุสัตว์อย่างเต็มที่ต่อไป
อืม ทีแรกเนี่ยโทษแค่ปรับใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือ เอ่อ
คุกไม่เกินหนึ่งปีปรับหนึ่งแสน
เรียกว่า เอ่อจำหน่ายเนื้อสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมควบคุมโรค
อืม
อ่าก็ก็เขาเปรียบเทียบปรับแต่ว่าเนี่ยถึงขั้นที่ยิงห้านัดฆ่าคนตาย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยหนักเลย
อืม
นะฮะ มีเขาเรียกว่ามีปากเสียงกัน
ทะเลาะกัน
ที่เห็นเมื่อเมื่อสักครู่ในคลิปอ่ะ ก็มีถกมีเถียงกันนะฮะ